ในวันนี้เป็นวันเข้าพรรษา ก็หมายความว่า นับแต่วันนี้ไปนะ พระ ทั้งประเทศนะก็จะ เข้าพรรษา ก็คือ อยู่ประจำ วัดหรืออาวาส ไม่ว่าจะเป็น สำนักสงฆ์ หรือว่า อาราม ใหญ่น้อยเพียงใด ก็จะอยู่ ตลอด เก้าสิบ วัน นับจากนี้ไป โดยไม่ได้ไป ค้างแรงที่ไหน ถ้าไม่มีเหตุจำเป็น การที่ พระรูปใดรูปหนึ่งจะมา จำพรรษาหรือว่าอยู่ในอาวาสใดอาวาสหนึ่ง ตลอดสามเดือน ร่วมกับหมู่มิตร ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะถ้าเป็นพระที่เพิ่งบวชใหม่ ต้องอาศัยความตั้งใจ ด้วยนี้เนี่ยนะ วันเข้าพรรษาเนี่ย จะมีพิธีกรรมอย่างหนึ่งในหมู่พระ เป็นพิธีกรรมสั้นๆนะเรียกว่าอธิษฐานพรรษา อธิษฐานพรรษาเนี่ยก็หมายถึง การทำพิธีเพื่อแสดง หรือย้ำความตั้งใจ ที่จะ จำพรรษาหรืออยู่ประจำอาวาส ครบถ้วนสามเดือน ปกตินะคำว่าอธิษฐานเนี่ยสำหรับ คนทั่วไปเนี่ย มันคือความตั้งใจหรือตั้งจิตนะ ที่จะขอ หรือตั้งจิตปรารถนา เพื่อจะได้เพื่อจะเอา อย่างที่ เรามักจะอธิษฐานขอนั่นขอนี่เวลาเรามาทำบุญหรือไป สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่ไปกราบไหว้พระพุทธรูป เราก็ มักจะ อธิษฐาน นะ ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้มีอายุวันนะสุขภละ แต่อธิษฐานในความหมายนี้เนี่ย มันไม่ใช่ความหมายดั้งเดิมนะ ของคำว่าอธิษฐาน ความหมายดั้งเดิมความหมายแท้ก็คือความตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ คือความตั้งใจที่จะทำ แต่พอ มากลายเป็นภาษาไทย มันกลายเป็นความตั้งใจที่จะขอความตั้งใจที่จะเอา นะซึ่ง มีความหมายตรงกันข้ามกันเลยทีเดียวนะ การทำเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องยากโดยเฉพาะการทำ สิ่งดีๆและยิ่ง ปรารถนาที่จะทำให้สำเร็จเนี่ยต้องอาศัยความตั้งใจ ในการที่จะทำสิ่งนั้นนะ ด้วยความรู้สึกแน่วแน่ มันต่างจากการขอนะ ขอนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย แต่คนไทยเนี่ยเราก็ แทนที่เราจะ มันในเรื่องการกระทำ เราก็หันมาขอกันมากมาย ทั้งนั้นที่ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาแห่งการกระทำ ศาสนาแห่งความเพียรนะ มีชื่อหนึ่งว่ากรรมวาทะหรือว่าวิริยวาวิริยวาทะ หมายถึงคำสอนที่เน้นเรื่องการกระทำ เน้นเรื่องความเพียร แต่ว่า พอมา นับถือกันนานเข้านะ มันกลายเป็นการขอแทน ชาวพุทธเราก็เลยกลายเป็นพวกที่เรียกว่าชอบขอ แล้วก็ใช้คำรู้ว่านะมาเรามาอธิษฐานกัน ที่อธิษฐานนี่นะ มันเป็นธรรมะที่สำคัญนะ ในพุทธศาสนา จัดว่าเป็นบารมี หนึ่งในสิบนะ ที่พระโพธิสัตว์เนี่ยจะต้องบำเพ็ญอย่างยิ่งยวด เพื่อได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ แต่ก็เช่นเดียวกันนะคำว่าบารมีเนี่ย พอเป็นภาษาไทยมันกลายเป็น มันมีความหมายที่เพี้ยนไป บารมีแทนที่จะหมายถึงคุณความดีอย่างยิ่งยวด ที่ต้อง บำเพ็ญอย่างจริงจัง ชนิดที่ว่า มีแต่พระโพธิสัตว์นะเท่านั้นที่จะบำเพ็ญได้อย่างครบถ้วน กลายเป็นว่า หมายถึง อำนาจ หมายถึงบริษัทบริวาร เป็นที่ยำเกรงอย่างที่เรามักจะมีคำพูดว่าคนนี้ เขาเป็นผู้มีบารมีมากนะ บางครั้งเราก็เรียกเจ้าพ่อนะที่นนที่นี่ว่าเป็นผู้มีบารมี ทั้งที่บารมีเนี่ยนะ เอาไว้ใช้นะ กับ พระโพธิสัตว์หรือว่าผู้ที่ตั้งใจ ในการบำเพ็ญความดี นะ อย่างจริงจัง ผู้มีบารมีแทนที่จะหมายถึงคนที่ ทำความดีอย่างยิ่งยวด อาทิพระโพธิสัตว์นะ ก็กลายเป็นว่า เจ้าพ่อนักเลง นะหรือคนมั่งคงคนมี จากความหมายที่เน้นเรื่องการกระทำ เพื่อ ทำให้เกิดความดีงามมากขึ้น จนกระทั่งถึงขั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ ก็กลายเป็นสิ่งที่ไปปรนเปรอกิเลส อย่างนี้ใครๆก็อยากจะ มีบารมีแบบนั้น เพราะว่ามัน ตอบสนองกิเลสตอบสนองอัตตา แต่บารมี ที่แท้เนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่ ทวนกระแสกิเลส นะทวนอย่างจริงจังเลยทีเดียว อันนี้ก็เห็นนะทำให้เห็นนะว่า ธรรมะในพุทธศาสนาเนี่ย พอเรานับถือกันไปนับถือกันมา ความหมายมันก็เพี้ยนไป ของดีก็กลายเป็น สิ่งที่ไป สนองกิเลส อธิษฐานก็เหมือนกันนะ เราควรจะมีกันมากๆควรจะทำกันเยอะๆ พระพุทธองค์เนี่ยนะเมื่อยังเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยคือยังไม่ตรัสรู้เนี่ย ก่อนที่พระองค์เนี่ยจะตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ย พระองค์ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะ ว่า แม้เนื้อและเลือดในสรีระ จะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่หนังเอ็นและกระดูก แต่ตราบใดที่ยังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ เราก็จะไม่ลุกจากที่นั่งนี้ คือไม่รู้จักบัลลังก์ ที่นั่ง นะโคนต้นโพเนี่ย อันนี้เรียกว่าเป็นการตั้งตั้งจิตอธิษฐานที่สำคัญมากเลย เป็นการแสดงถึงความตั้งใจแน่วแน่ของพระองค์ที่จะบำเพ็ญเพียร จนถึงที่สุดนะ ไม่ว่าจะ เกิดอะไรขึ้นกับสรีระร่างกาย และสุดท้ายพระองค์ก็ได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ นะได้นำคำสอน ที่เกิดจากการเห็นแจ้งในสัจธรรมนะมา แนะนำพวกเรา แต่อธิษฐานเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำถึงขั้นว่า ยอมตาย นะ ไม่ว่าเนื้อและเลือดนะในกายนี่จะเหลืออยู่ไม่นะ ก็จะไม่หยุดความเพียร อธิษฐานมันมีหลายระดับ อย่างอธิษฐานพรรษาเนี่ยนะ เราก็ไม่ได้อธิษฐานอย่างพระพุทธเจ้า ในคืนก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณ เราเพียงแต่อธิษฐานหรือ แสดงความตั้งใจหรือกำหนดความตั้งใจของเราเนี่ย ว่าจะ อยู่ในอาวาสนะ ตลอดสามเดือนโดยไม่ไปไหน ทำไมจึงต้อง อธิษฐานเช่นนั้นนะ ก็เพราะว่านะการที่ คนเราเนี่ย แม้จะตั้งใจที่จะมาบวชเพื่อการปฏิบัติ เพื่อการฝึกฝน แต่การที่จะอยู่ ในอาวาสแห่งใดแห่งหนึ่งครบตลอดสามเดือนเนี่ย โดยที่ไม่ไปค้างแรมที่ไหนเลยเมื่อไม่มีกิจจำเป็นเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะบางครั้ง เราก็อาจจะพ่ายแพ้ต่อกิเลสได้ อาจจะมีเหตุ ทำให้กลายเป็นข้ออ้าง ที่จะ ไป ที่อื่นแทน อย่างบางคนเนี่ยนะ ทั้งทั้งที่ อธิษฐานพรรษาไปแล้ว นะ พระบางรูปเนี่ยแต่พอได้ข่าวว่าพ่อแม่ป่วย ก็ขอสึกทันทีเลย ว่าอยากจะไปดูแลแม่ ดูแลโยมพ่อโยมแม่ ทั้งทั้งที่ตอนที่เป็นฆราวาสนะ ก็ไม่ได้กระตือรือร้นขนาดนั้น แต่พอมาบวชพระแล้วเนี่ย ชีวิตที่ไม่สะดวกสบาย หรือว่าการที่ต้องปฏิบัติตามพระวินัย แล้วก็ มาใช้ชีวิตนะที่ไม่คุ้นเคย ต้องมา ฝึกจิตดูใจใช้ชีวิตที่เรียบง่าย กิเลสมันก็ไม่ค่อย ชอบเท่าไหร่ บางทีก็รู้สึกเหงา ไม่เหมือนกับตอนอยู่บ้านนะ ทั้งที่อยู่บ้านหรือว่าตอนเป็นฆราวาสนี่งานก็เยอะรู้สึกเครียด อยากจะมาอยู่วัด แต่พออยู่วัดแล้วนะก็รู้สึกเหงารู้สึกว่างเปล่า ก็อยากจะกลับไปเป็นฆราวาส คนเราก็เป็นอย่างนี้นะ ที่เขาเรียกว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า เวลาเป็นฆราวาสนะก็ อยากจะออกจาก ความเป็นฆราวาสมาเป็นพระแต่พอเป็นพระก็ อยากจะออกจากความเป็นพระไปเป็นฆราวาส เวลาโสดก็อยากจะมีคู่ แต่เวลามีคู่มีแฟนก็อยากจะกลับมาโสดใหม่ อยู่กรุงเทพก็อยากจะไปอยู่ต่างจังหวัด แต่พออยู่ต่างจังหวัดได้ไม่นานก็อยากจะกลับเข้ากรุงเทพ อันนี้นะอาจจะบอกว่าเป็นเพราะคนเราเนี่ยมันไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่มีที่เป็นก็ได้ แล้วก็มักจะหาทาง นะแก้ปัญหาด้วยการหนีจากสภาพที่เป็นอยู่ ทั้งทั้งที่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนเป็นอะไรมันก็ มีทุกข์ทั้งนั้นแหละนะ เป็นฆราวาสก็มีทุกข์แบบฆราวาสเป็นพระก็มีทุกข์แบบพระ แต่พอคิดจะหนีจากความทุกข์เนี่ยมันก็ ก็เลยต้อง ผลาจากสภาวะที่เป็นอยู่ ไม่จบไม่สิ้น ในทางเดียวกันนะเวลาบวชพระเนี่ย ตั้งใจจะมาปฏิบัติ แต่พอรู้สึกว่าชีวิตมันไม่สะดวกมันไม่เหมือน อย่างที่คิดนะ ก็มีเหตุแล้วก็พยายามจะหาเหตุหาข้ออ้างนะในการที่จะ ออกไป จากสภาพที่เป็นอยู่ บางคน ไม่สบาย ไม่สบายก็เอามาเป็นข้ออ้างว่าเนี่ย คงต้องสึกแล้วล่ะ นะหรือไม่ก็อยากจะไปหาหมอที่นั่นที่นี่ไปค้างแรมที่นั่นที่นี่ กิเลสเนี่ยมันก็จะพยายามหาข้ออ้าง ที่จะทำให้การ ปฏิบัติธรรมการฝึกฝนตนหรือการเข้าพรรษา ของเราเนี่ย มันต้องแปรเปลี่ยนไป ด้วยนี้เนี่ยนะ นะจึงมีธรรมเนียมนะการอธิษฐานพรรษา เพื่อที่จะได้ย้ำเตือนนะความตั้งใจของเรา เพื่อได้ มีความมุ่งมั่นที่จะ จำพรรษา ให้ได้ครบสามเดือน ที่จริงมันก็ไม่ได้เป็นข้อเรียกร้องที่ ใหญ่โตอะไรเลยนะ เพราะที่จริงเนี่ยถ้าหากว่าเรา ตั้งใจจะบวชให้ เกิดประโยชน์นะกับชีวิตของตนเนี่ย เราต้องทำอะไรมากกว่านั้นไม่ใช่แค่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสครบถ้วนสามเดือน ซึ่งตรงนี้เราก็อาจจะ เอามา ใช้เป็นโอกาสในการอธิษฐานเพิ่มเติมก็ได้ เช่นนอกจากตั้งใจมั่นว่าจะอยู่ให้ครบสามเดือนแล้ว เรายังตั้งใจนะว่าเราจะไม่ ไม่นอนกลางวัน เราจะไม่แตะโทรศัพท์มือถือ หรือว่า เราจะ ทำความเพียร เจริญสติ วันละ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย งั้นถ้าเราตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความเพียรพยายามมากขึ้น และที่จริงแล้วเนี่ยเวลาพูดถึงอธิษฐานนี่ก็ไม่ควรจะเป็นเรื่องของพระเท่านั้นนะ โดยเฉพาะเมื่อถึง เทศกาลเข้าพรรษาเนี่ย มันควรเป็นโอกาส ที่เหมาะสำหรับญาติโยมด้วย นะว่านะเมื่อ ถึงวันเข้าพรรษาแล้วเนี่ยเราจะฝึกฝนตนให้ยิ่งกว่าเดิม นะ บางคนก็อาจจะอธิษฐานว่าเนี่ยจะ ถือศีลห้าให้ครบ โดยเฉพาะข้อที่ห้าเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินเหล้า เดี๋ยวนี้มีคนจำนวนมากนี่ติดเหล้ามาก นะเขาเลยใช้เป็นโอกาสนะในการรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา อาจจะงดเหล้าได้นี่ จริงได้อย่างจริงจังก็ต้องอธิษฐาน อธิษฐานนี่มันไม่ต้องมีพิธีกรรมอะไรมากแค่กำหนดใจหรืออาจจะเปล่งวาจาต่อหน้าพระพุทธรูปก็ได้ บางคนศีลห้าครบแล้วก็อยากจะฝึกให้เข้มเข้มข้นมากขึ้นหรือว่าจริงจังมากขึ้นก็อาจจะ อธิษฐานว่า จะ สวดมนต์ทุกวัน จะภาวนา นั่งสมาธิ ก่อนนอน วันละอย่างน้อยสิบนาที หรือว่าตั้งใจจะ ไป ทำบุญให้ทานอาทิตย์ละครั้งนะ บางคนติดกาแฟ นะก็อาจจะอธิษฐานว่าเนี่ยจะงดกินกาแฟ นะตลอดพรรษา เพื่ออะไรนะเพื่อให้ชีวิตโปร่งเบามากขึ้น พระอาตมาเป็นฆราวาสเนี่ย ก่อนบวชนี่ อธิษฐานอยู่ข้อเดียวนะ ในเรื่องศีลห้านี้ก็ ทำครบไปนานแล้วแม้จะไม่ได้ สมบูรณ์เท่าไหร่ ตอนนั้นเนี่ยหนังสือเรื่องพุทธธรรมเนี่ยของ สมเด็จพระโฆษาจารย์นี่ เพิ่งออกมาฉบับ ฉบับสมบูรณ์นะ ฉบับสมบูรณ์นี่ที่จริงก็ยังไม่สมบูรณ์ทีเดียวเพราะตอนหลังก็มีเพิ่ม มาเรื่อยๆอีก สองสามร้อย หน้า แต่ตอนนั้นก็หนาเกือบพันหน้า อยากจะให้จบ แต่ว่า ก็ครามนะ หนาต้องพันหน้า ได้แต่มองได้แต่ดูแต่ไม่เคยแต่ไม่เคยเปิดอ่านสักที อย่างจริงจัง จนนั้นพอเข้าพรรษานี้ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าจะอ่าน ทุกวันวันละสิบหน้า เก้าสิบวันก็ เก้าร้อยหน้าเกือบครบจบเล่ม แล้วตั้งใจอ่านทุกวันนะไม่ว่าจะทำงาน นะ กลับมาค่ำแค่ไหนก็ต้องอ่าน รู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้างก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็อ่านให้มันได้ครบสิบหน้าอย่างที่ต้องการ ไม่ต่ำกว่าสิบหน้าเกินก็ได้ บางวันไปค้างแรมต่างจังหวัดก็อ่านตุนไว้ก่อน อ่านตุนไว้ จากสิบหน้าเป็นยี่สิบหน้าก่อนเดินทาง อันนี้ก็ปรากฏว่าก็สุดท้ายก็อ่านได้จบนะแล้วก็ได้ประโยชน์มาก ฉะนั้นการเข้าพรรษาเนี่ยมันเป็นโอกาสนะ ที่เราจะ บำเพ็ญบารมี อธิษฐานเนี่ยมันก็เป็นบารมีข้อหนึ่งนะ ถ้าเราอธิษฐานถูกต้องเนี่ย บารมี หรือคุณความดี ในตัวเราก็จะเพิ่มพูนขึ้น ทำให้เรามีกำลัง แกร่งกล้า ในการเอาชนะกิเลส และการทำความดีที่ยาก ขึ้นไปได้เรื่อยๆ มันคงไม่มีโอกาสใดนะที่จะเหมาะนะสำหรับการ ทำความเพียรเท่ากับช่วงเข้าพรรษา เพราะว่า ใครๆเขาก็ทำกัน เรียกว่ามีเพื่อน ถึงแม้จะไม่ใช่พระนะ แต่เราก็ควรทำด้วยแม้เป็นฆราวาส และนอกจากใครๆเขาก็ทำกันเยอะแยะทั้งประเทศแล้วนะ มันยังเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานต่อเนื่องสามเดือน ถ้า ตั้งใจทำจริงจังก็เห็นผลแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เลิก กินเหล้า งดกินกาแฟ หรือว่า งดใช้โซเชียลมีเดีย หรือว่าใช้น้อยลงแค่วันละชั่วโมง หรือว่ารักษาศีลให้ครบ หรือว่างดช้อปปิ้ง หรือว่าช็อปแค่อาทิตย์ละเดือนละครั้งเนี่ย ถ้าทำสามเดือนนี่ต่อเนื่องนี่ เห็นผลแน่นอน และต่อไปก็จะมีกำลังในการที่จะ ทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เดือนนี้เนี่ยการ อธิษฐานเนี่ยจึง เป็นสิ่งที่ สำคัญนะ และท่านก็ ทำเป็นแบบอย่างนะ โดยอาศัยเนี่ยการเข้าพรรษานี่แหละอธิษฐานอย่างง่ายๆว่า เราจะ อยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสนะ จะไม่ค้างแรมไปที่ไหน ในเช้านี้เนี่ยพระนะทั้งวัดก็จะทำการอธิษฐานพรรษา เราก็จะ กล่าวคำอธิษฐานเป็นภาษาบาลี สั้นๆเองนะอิมัสมิงอาวาสอิมังเตมาสังวสังอุเปมิ กล่าวย้ำสามจบ นะเพื่อย้ำความตั้งใจของเรา